ครับ วันนี้เครื่อง Hino EM100 ครับ สตาร์ทให้ดูพร้อมส่งครับผม พร้อมใช้พร้อมใช้ ครับ ครับผมเร่งเครื่องนิ่งๆครับผม test ทุกเครื่องก่อนส่งครับพร้อมใช้ครับ Hino EM100 ครับผม มั่นใจได้ครับ เซียงกงสระบุรีนะครับ อยู่แถวอำเภอแก่งคอย อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ EM100 Hino พร้อมสตาร์ทให้ลูกค้าได้รับฟังครับผม ขายให้ลูกค้า2ตัวติดเลย เช็คน้ำมันครับ ครับ เครื่องนิ่งๆครับผม ส่งถึงที่ครับขอบคุณครับ